โจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า เอ บี นะครับขนานกับ ซี ดี แล้วก็ขนานกับ อี เอฟ และ พี คิว อาร์ อยู่บนเส้นตรง เอ บี นะครับ ซี ดี แล้วก็ อี เอฟ ตามลำดับนะครับทำให้ เอ พี คิว นะครับมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า ลบ x องศานะครับ พี คิว ดี เท่ากับ ยี่สิบแปด องศา และ คิว อาร์ อี เท่ากับ สามสิบห้า บวก x องศา ขนาดของมุม พี คิว อาร์ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์ถามหาขนาดของมุม พี คิว อาร์ คือตรงไหน คือตรงนี้ใช่ไหม นี่ นี่นะครับที่เป็นเส้นสีแดงๆนะครับ โอเค อ่ะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับ ข้อนี้ดูมันจะยากแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ นักเรียนดูมุมนี้ก่อนนะ นี่ สามสิบห้า ลบ x เท่ากับมุมเท่าไหร่ จะต้องเท่ากับมุม ยี่สิบแปด ถูกปะ ต้องเท่ากับมุม ยี่สิบแปด ฉะนั้นครูตั้งสมการแบบนี้นะ ว่านะครับ เอ่อ ยี่สิบแปด เนี่ย องศาจะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า องศาลบกับอะไร ลบกับ x นะครับ เป็นแบบนี้นะ ครูต้องการหาว่า x มีค่ากี่องศา ถูกไหม ตรงนี้เป็นลบ ถูกไหม ครูย้ายไปฝั่งตรงข้าม x จะกลายเป็นบวก ถูกไหม แล้วก็บวกกับ ยี่สิบแปด องศา เท่ากับ สามสิบห้า องศา ฉะนั้น x เลยมีค่าเป็น สามสิบห้า องศา ลบ ยี่สิบแปด องศา อ่ะ มาลบตัวเลขกันนะครับ ครูจะได้มุม x ออกมานะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ เจ็ด องศา โอเค ครูได้ x ออกมาเป็น เจ็ด แล้วนะครับ นักเรียนดูมุมข้างล่างนะ ดูมุมข้างล่างนะ สามสิบห้า บวก x นะครับ สามสิบห้า บวก x นะ สามสิบห้า บวก x เมื่อกี้ครูคิด x ได้เท่าไหร่นะ ได้ เจ็ด องศาถูกปะ มันก็คือ สามสิบห้า บวกกับ เจ็ด ถูกไหม ก็เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น สี่สิบสอง องศา โอเค มุมข้างล่างคือ สี่สิบสอง องศา คือมุมนี้นะ สี่สิบสอง องศา มุมไหนที่ต้องเท่ากับ สี่สิบสอง องศาบ้าง ก็คือมุมนี้ถูกปะ มุมนี้ก็จะมีค่าเป็น สี่สิบสอง องศา โจทย์ถามหามุมไหน มุม พี คิว อาร์ ถูกปะ มุม พี คิว อาร์ เกิดจากอะไรนักเรียน เกิดจาก ยี่สิบแปด บวก สี่สิบสอง ฉะนั้นครูตั้งสมการนะครับว่ามุม พี คิว อาร์ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ บวกกับเท่าไหร่ สี่สิบสอง องศา ฉะนั้นตอบเลยนะครับ พี คิว อาร์ มีค่าเป็น ยี่สิบแปด บวก สี่สิบสอง จะมีค่าเป็น เจ็ดสิบ องศา นะครับ มีค่าเป็น เจ็ดสิบ องศา ฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบข้อที่สามนะครับ เจ็ดสิบ องศา